ข้าไม่ได้สู้เพื่อตัวเอง ไม่เลยแม้แต่ครั้งเดียว ร่วมกัน จะไม่มีใครหยุดเราได้ นี่ไม่ใช่ชัยชนะของข้า แต่เป็นของพวกเรา ตอนนี้เที่ยงวัน เจ้าเสร็จข้าละ <laughs> ร่วมกับข้า เราจะลงทัณฑ์พวกมัน ข้าเตือนเจ้าแล้ว สู้ร่วมกับข้า สู้จนกว่าจะตายกันไปข้าง ข้ายอมแตกหัก ดีกว่ายอมจำนน พวกมันจะต้องถูกกำจัด นี่ไม่ใช่ความโหดร้าย นี่คือความยุติธรรม